ขอขอบคุณหน่วย EOD นะครับ ไม่ได้เป็นวีรบุรุษอะไรกับเขาเลย วีรบุรุษคือทหาร ตำรวจตระเวนชายแดนทหารพรานที่ปะทะอยู่แนวชายแดน แต่ท่านรู้ไหมครับไอ้หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด EOD ของตำรวจเนี่ย โอ้โหลำบาก ลำบากมากกว่าพวกที่ปะทะอีกนะครับ ไอ้จรวด BM21 มันยิงมาเนี่ย ตกในบ้านเรือนตกในทุ่งนามันมุดไปในดินเนี่ย7 เมตร10 เมตรเลยครับกว่าจะขุดไปขุดเข้าไปก็ระวังมันจะระเบิดนะครับค่อยๆขุดเข้าไปนะครับเพื่อจะเก็บกู้และทำลาย โอ้ ขอบคุณน้องๆมากนะอยู่เบื้องหลังเลยนะครับอยู่เบื้องหลังเลยนะครับที่ระเบิดตึ้มตึ้มตึ้มในประเทศเนี่ยครับ กี่ร้อยลูกก็ไม่รู้ มันไม่ระเบิดครับ อันนี้เป็นการเช็คได้ว่าอาวุธของไอ้ฮุนเซนมันหมดไอ้ BM21 มันหมด ที่มันยิงมาที่ระเบิดเนี่ยใส่บ้านเรือนใส่โรงพยาบาลใส่อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด เฉพาะที่ด้านๆเนี่ย ที่ด้านๆเนี่ยไอ้ฮุนเซน ของมึงยิงมาแล้วด้านเนี่ย200 กว่าลูก200 กว่าลูกโอ้โห เวนเอ้ย อาวุธมึงก็เหมือนบั้งไฟพญานาคจริงๆนะครับ ยิงมาแล้วมาตกกลางทุ่งนาไม่ระเบิดนะครับ อาวุธมันไม่มีประสิทธิภาพนะจรวดหลายลำกล้องยิงมาเนี่ยฟบมีระเบิดบ้างด้านบ้างอะไรด้านเยอะแยะหมดเนี่ยต้องให้ทหารไอ้ตำรวจไทยเนี่ยไปเก็บกู้เนี่ย ก็ขอบคุณน้องๆตำรวจนะครับเหนื่อยยาก แต่ไม่ได้รับการชื่นชมจากชาวบ้านเขาหรอกว่าเป็นวีรบุรุษอะไรเพราะไม่ได้ไปปะทะ กับเขาแต่เหนื่อยข้างหลังนี่สิไปเก็บกู้เนี่ยนะครับถามว่าไปเก็บกู้วัตถุระเบิดเนี่ยอันตรายไหม นะครับ ท่านดูจ่าอะไรที่ขายปลาส้มอ่ะที่ไปเก็บกู้วัตถุระเบิด ที่ขาขาดสองข้างเลย นะครับจ่าอะไรนะผมลืมชื่อจ่าน้องนั่นไปแล้วนะครับ ตอนนั้นผมก็ออกมาไลฟ์นะฮะออกมาไลฟ์ว่าให้ช่วยกันซื้อปลาส้มของน้องหน่อยนะครับ แล้วก็แก้หลักเกณฑ์นะครับ ชื่อจ่าโอหรือจ่าอะไรก็ไม่รู้ผมก็แม่จำชื่อไม่ค่อยได้ขอโทษด้วยบางทีความจำคนมีอายุเนี่ยมันก็จะนั่นบางครั้งผมมาไลฟ์เอง ผมก็รู้ว่าผมอายุ70บางทีดันไปพูดเป็น80นะครับ เมื่อวานเนี้ย จะขอบคุณเส เส ไอเขาเรียกผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับ กองทัพไทยนะ เสกองทัพไทยนะครับที่ว่าไปพูดว่าเขมรดุดันดีนะครับมันต้องอย่างนี้สิเสชื่อท่านอะไรก็ไม่รู้ชื่อเสพลเอกมนัสอ่อนดีหรือไงเนี่ยนะครับเป็นเสกองทัพบกนะครับ ที่จริง เขาเปลี่ยนเมื่อก่อนเขาเรียกกองบัญชาการทหารสูงสุดและเปลี่ยนมาเป็นกองทัพไทย เสกองทัพไทย นะครับตั้งอยู่ตรงไอ้เนี่ยถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยครับ ที่มีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้บังคับบัญชา <coughs> โดยโครงสร้างจริงๆของทหารเนี่ยกองบัญชาการทหารสูงสุดเนี่ย ถือว่าใหญ่กว่า กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ และปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ แต่ความสำคัญจริงๆบ้านเราเนี่ยทหารเคยปฏิวัติบ่อย ความสำคัญเลยไปอยู่ที่ผู้บัญชาการทหารบก นะครับผู้บัญชาการทหารบกแต่โครงสร้างแล้วเนี่ยต้องถือว่าขึ้นการบังคับบัญชากับผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ เส กองทัพไทยเนี่ยก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าเสือของกองทัพไทยนะครับไม่ใช่กองทัพบกนะครับผมพูดผิดก็ขอมาแก้ตรงนี้ด้วยนะครับ และท่าน ทรงวิทย์หนุ่มภักดีมั้งครับ ท่านจะเกษียณแล้วเหลืออีก31วัน32วัน นะครับเหลืออีก30กว่าวัน แต่ท่านก็มาให้ไอเดียว่า ควรจะล้อมรั้วตรงสระแก้วให้มันมั่นคงถาวรไป นะครับ จะได้ตัดปัญหากับกัมพูชาให้หมดไป ทาง ท่านภูมิธรรมเวชยชัยก็เห็นด้วยนะครับพร้อมจะสนับสนุนงบประมาณนะครับ